ดีใจมากๆนะสำหรับวันเกิดปีนี้นะคะ เนทไม่ได้จัดซุ้มไม่ได้จัดอะไรนะคะเนทก็ต้องขออภัยด้วยนะเนทก็เกรงใจพี่ๆแฟนคลับนะหมดกับเนทไปเยอะเลยนะคะกับการสนับสนุน support ทางด้านนางงามเนาะแต่ว่าแฟนๆนางงามไม่ยอมน้อยหน้านะคะก็ยังจัด รางวัลวันเกิดให้กับน้องเนทนะคะไม่อยากให้น้องเนทน้อยใจในวันเกิดปีนี้ขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณจริงๆดีใจมากๆที่มีคนรักมากมายก่ายกองเลยหวังว่าทุกคนจะรักเนทแล้วก็ support เนทแบบนี้ไปเรื่อยๆขอบคุณสำหรับกำลังใจ มากมายก่ายกองเลยที่มอบให้กับน้องเนทนะคะเนทก็อยากจะอวยพรทุกท่านนะคะขอบคุณมากๆแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะเฮงๆรวยๆกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะน้องเนสประกายเพชรมิสแกรนด์น่านนะคะปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะวันเกิดปีนี้เนสมีความสุขมากๆเลยนะคะขอบคุณสำหรับกำลังใจ มากมายก่ายกองเลยที่มอบให้กับน้องเนสนะคะไม่ว่าจะเป็นรางวัลทางด้านออนไลน์รางวัลทางด้านหน้าเวทีขอบคุณรางวัลจากศิลปินในทีมงานนะคะขอบคุณสอนรามแล้วก็ขอบคุณน้ำเพชรนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ฝ้ายด้วยนะคะขอบคุณลุงป๊อกด้วยนะคะที่มอบรางวัลให้กับน้องเนสคนนี้นะคะดีใจมากๆนะสำหรับวันเกิดปีนี้นะคะเนทไม่ได้จัดซุ้มไม่ได้จัดอะไรนะคะเนทก็ต้องขออภัยด้วยนะเนทก็เกรงใจพี่ๆแฟนคลับนะหมดกับเนทไปเยอะเลยนะคะกับการสนับสนุน support ทางด้านนางงามเนาะแต่ว่าแฟนๆนางงามไม่ยอมน้อยหน้านะคะก็ยังจัด รางวัลวันเกิดให้กับน้องเนทนะคะไม่อยากให้น้องเนทน้อยใจในวันเกิดปีนี้ขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณจริงๆดีใจมากๆที่มีคนรักมากมายก่ายกองเลยหวังว่าทุกคนจะรักเนทแล้วก็ support เนทแบบนี้ไปเรื่อยๆใดๆก็คือเนทก็อยากจะอวยพรทุกท่านนะคะอวยพรสำหรับพี่ๆแฟนคลับทุกคนที่ อวยพรกันเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะทุกๆคอมเมนต์นะคะอย่าน้อยใจนะเนทเห็นทุกคอมเมนต์นะ ยังไงก็รวบทีเดียวเลยในคลิปนี้แล้วกันเนาะขอบคุณมากๆแล้วก็ขออวยพรทุกท่านนะคะปีนี้นะคะเป็นปีทองนะมังกรทองนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะเฮงๆรวยๆกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนกันทุกคนนะคะให้ร่ำรวยเงินทองแล้วก็ฝากติดตามผลงานของเนสแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นผลงานทางด้านลิเก ผลงานทางด้านนางงามฝากทุกคนเชียร์น้องเนสมิสแกรนด์น่านด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามเนสด้วยนะคะรักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย
เรา ทะลุ ดุร้าย ไม่ว่าใคร ก้าวผ่าน เป็นสัตว์ตัวดี มีหัวใจดำ